มืดตึ๊บไม่เห็นเลยอ่ะ
ไม่น่าสิ แถวบ้านอ่ะ โอเลอร์อีกแล้วอ่ะ
เรื่องนี้ นึกว่ามีม็อบนปชเนี่ย
ครับ
ไหนพี่ แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่น่าจะอะไรพี่โทรหาพี่กัน โอเค
เฮ้ยแบบเป็นสองครั้งแล้วว่ะเออแบบว่าขึ้น error อ่ะ เสียว ใช่แต่มันเพิ่งไม่นานเองนะ
มิน ได้ครับมิน
ร้อนมากเขาบอก
เนี่ย เนี่ยอีกแล้ว
มาครับ
ตุ้ยมาตุ้ย
แบตจะเสื่อมเหรอ
แล้วไม่ถ่ายรูปพอยบ้างไง พอยเอ
ฮะ
เอฟ มีไหม
ไป ถ่ายให้
เอ เอฟ ร้อยแปด
ครับ
ขโมยซึ่งหน้า
ครับ ครับ
มาแล้ว
นึกว่าเดินมาจะมีคนถ่ายรูปอะไรอย่างงี้
อ้าวนี่ไงเดี๋ยวให้หนูถ่ายให้
เหมือนกันนะลูก
ให้ให้หนูถ่ายให้แล้ว
เขาเปิดไปเลย
ไม่นี่
เอ้านี่ไงแกขอถ่ายรูปเหรอ
เขาเขาไม่ได้เอาเข้ามา
ไม่ไม่เดี๋ยวเขาเขาไม่ได้ใจดี
เยอะ
อยากจะทำอะไรก็เชิญครับ
เดี๋ยว
อ่ามาเห็นไหมกล้ากล้า
ถ่าย หน่อย
ไหนฮะกล้องไหนฮะ
ถ่ายก็พี่ดูค่ะก็มีกล้อง สองสาม ไปเอาในบ้านนะคะ
เหนื่อย
อดทนนะคะไป ได้แล้วครับ
หนึ่งสองสาม
เอ้าไอ้บุ๊กไปไหนอะ บุ๊กไปไหนอีกคนนะ บุ๊ก ไม่รู้แม่ ไปไหน อ้าวอยู่นี่ มาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
ซ้ายขวาดิ ยืนยังไงวะเนี่ย รู้ว่ามีแค่
ไปลูกไปลูก
เสียงนกหวีดอะแก๊งเนี้ย ตุ้ย ตุ้ย เสียงนกหวีดอะแก๊งเนี้ยเสียงนกหวีดเนี่ยแก๊งเนี้ย ไอ้นกหวีดทั้งนั้นเนี่ย
อ่ะโอเคนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปกรีดไว้หลังก็มีกรีดให้เขาชมไหม เดี๋ยวจะโดนด่า
ครับ
โอเคโอเคโอเคแล้วลูกอดทนนะลูก
ขับรถดีๆขับรถดี
ประจำที่
แม่ ปุ๋ยว่า
เอายืน
ไปปลายทาง
ไปอยู่หลัง
ขวางถนนกันหมดนะ
ตายเลยเรา